สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆวันที่ 12 พฤษภาคมปี 68 ครับ บรรยากาศขายของเช้านี้ครับ ครับมื้อนี้ฟ้ามืดครึ้มครับ อากาศดีครับพี่น้อง ชมเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ ท้องฟ้า อากาศดีครับมื้อนี้บ่ร้อนนะครับ ขายของหน้าบ้านคือเก่าครับ ปิ้งปลาย่างหมูนะครับ ทอดไก่ รถมาแต่ตลาดเช้าครับ ซื้อของมาขาย ปิ้งปลาดุกร้อนๆ หม้อหมูเทแล้ว หมูปิ้ง5 บาทครับ หมูพวง10 บาท ผักสดมัดละ5 บาทครับ คนก็แก่ หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
10 บาท ปิ้งไก่แดง10 บาทครับ บ้านโนน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ ตาแดงเตรียมของอยู่นะครับ กำลังขับรถมาจากตลาด เตรียมของลงรถนะครับ ปิ้งหมู20ครับ20 บาท ครับพระมาบิณฑบาตพอดีครับเดี๋ยวเตรียมใส่บาตรนะครับ อืม <chuckles> แม่น บ่มักฝากเงินให้ผู้ใดเดะผมมันยาก มันจะมาโยนคือจะมาโยนให้ผมเฮ็ดหยังวะมาฝากไว้นำผมจะมาหาฝากเด้ผมว่า เคลียร์กันเองเงินนี่ผู้ใดเพราะเราบ่รู้นะ อย่ามาฝากกันบ่เอา บ่มีผลประโยชน์นำหั้นนะ มีแต่เสียเดะ พระวัดป่าก็มาแล้วครับ อืมยังเช้าอยู่36ไม้ <laughs> เกี่ยวมัดหนึ่ง คันขาดก็บ่ฮอดเดะคันแผ่นขาด อืมเดี๋ยวเราก็ย่างหาดอก
ต้องฟังจะ ต้องฟัง
บ่ายโมง
เอาสู่ขึ้นก่อนอยู่ ต้นหัวอยู่
อืม เซียนบั้งไฟเซียนตีไก่
กินแล้วหมกหน่อไม้มื้อเช้า ยืนกินอยู่นี่เด้หมกหน่อไม้ มื้อเช้า
ไฟมันตีไก่โอ้ยกินเหล้า
ไอ้ขุนเลามานั่งเล่นนำแล้วก็คือเก่า
หน้าภาคภูมิใจดอก
รองเท้าจอดไปคุณเด้อรองเท้านั่นเด้อ ยาแดงคุณรองเท้า คุณหน้าบ้านตะโบ ออกกำลังกายอีกรอบนึง ออกกำลังกายออกกำลังกาย ว่าอยู่สิลงรองเท้าแท้เลย นอนบ่หลับบ่ยา
แจ่วในตู้เด้แจ่วพริกสด ร้านเจ๊ฝนก็ขายดีครับ ฮะ <laughs> เมื่อหมดแล้ว <laughs> แกงเห็ดใส่ปลาทู <laughs> แกงเห็ดใส่ปลาทูบ่
ได้เห็ดเฟือง
ได้ยินว่าแกงเห็ดใส่ปลาทู
เออ ใช่ เขาแกงเขา
เดี๋ยวจักหน่อยผู้ใหญ่บ้านก็มาเปิดเครื่องดอก เป็นโหแต่เจ้าของนี่ล่ะเป็นเจ้าของคือเก่าอยู่ จักแหละ ผู้เฒ่าบ่หรือ ใช่ โอ้แม่ ได้หน่อย ไปอยู่พุ่นอยู่พัทยาอยู่ชลบุรี เฮ็ดพอสวย จับยามเช้าก็มานั่งซุมนุมกันเล่นหน้าบ้านครับ ขายของไปนำ หมดแล้ว
ดีใจนะก็ขอตั้งนะจีล่ะ
ขายหมดแล้วนะ
ขอมาใส่น้ำแน่ว่าสันดีใจ
ว่าถ้ากินเหล้าซื้อให้กินอยู่ขอตั้งบ่ได้ ถ้าซื้อเราให้กินเดี๋ยวคันกินเหล้า เขาขอเพิ่นเงินบ่ให้
ของมัน ของแน่นอน
รถเตรียมไปหว่านข้าวครับ แถวนี้มีแต่วีโก้ ครับรถน้ำแข็งไปส่งซับกันมาแล้วครับ
มีอยู่พ่อใหญ่ ราง เฮ็ดน่ะมีอยู่เฮ็ด
ข้าวเหนียวมีอยู่ครับ ห่อละ5ครับ หมู10 บาทครับ ครับ 30 บาท ทอน10 ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันมื้อใหม่เด้อครับผมขอบคุณครับ
เดียว เอาข้าวเหนียว
ครับ
หาสองห่อ
ครับ ก็ไม่ครับ
กินบ่เบิดอยู่แล้วอีน่ะ